สวัสดีวัยรุ่นทั้งหลายค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูวัยรุ่นกันนะคะวัยรุ่นทำอะไรกันคะเนี่ย วัยรุ่นคะวัยรุ่น เอาตีมันเลยค่ะวัยรุ่นขยับมาค่ะวัยรุ่น <laughs> แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งของวัยรุ่นหล่นละ วัยรุ่นไม่รู้เรื่องแล้ววัยรุ่น เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสปา ลิเอ้ยถ่ายมาหน่อยลูก ลิถ่ายมาหน่อยลูกมา ตอนนี้เราก็จะมาทำการ ลดน้ำหนักช่วงขานะคะเราจะมานวดช่วงขากันค่ะลิเอ้ยถ่ายมาแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมูเอ้ยโอ้ยช่วงสปา อลิเนี่ยชอบสุดก็คือการนวดนะคะ แม่จะนวดให้ดีๆไงเลิก เดี๋ยวต้องพามาลิไปหาหมอนะเนี่ยมาลิผื่นขึ้นเยอะเลยอะ ลูก แพ้อะไรเนี่ยแพ้น้ำยาอาบน้ำหรือเปล่าลูก ดีๆลูกดีๆดีมาขยับมานี่หน่อยเดี๋ยวแม่จะดูก่อนดิเนี่ยหนูเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวแม่จะต้องพาหนูไปหาหมอนะเนี่ย ดีเอ้ย นั่นนะดังก็แก๊บก๊บแก๊บก๊บแก๊บ อ่ะดูดีๆดูดีๆเดี๋ยวจะให้แม่นวดข้างไหนหันดีๆสิลูกอ่ะแล้วนวดนวดนวดอ่ะอุ้ยชปาชปาอุ้ยกินกินกินอ่ะกิน อันไหนฮะโอ้ยตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะโอ้ยโอ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้โอ้ย อ่ะขยับมาหน่อยแล้ว ลำบากมากเลยนะ อ่ะโอ้อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยอ่ะนวดตรงนี้นั่น เข้าที่แล้ว เป็นอะไรไม่รู้ว่ามาลีหนึ่งใส่จะแพ้น้ำยา แบบว่าขนน้องร่วงอ่ะตอนนี้เดี๋ยวกำลังให้กินวิตามินอยู่ตัวนึงนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่บอกว่า เป็นฤดูผลัดขน แล้วก็แบบมี เม็ดเม็ดขึ้นอยู่ที่ท้องด้วยเดี๋ยวต้องพามาลีไปหาหมอค่ะ เพราะนี่น่าอาจจะแพ้แบบน้ำยาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย นะลีเนาะ มาลีนี่ ถ้าเกิดว่าเขาได้นวดแบบนี้นะคะเขาจะแบบนิ่งเขาชอบมาก คิดดูดิ ผิดที่ละเกิดมาผิดที่อ่ะจริงๆสลับกันนะเนี่ยฮะลิจริงป่ะหนูอ่ะ หนูสลับที่อะเนี่ย ตายงานนี้ งานนี้ตายเนี่ยเดี๋ยวนางฟิน <laughs> มีอะไรมากค่ะวันๆก็เนาะลิเธอสบาย มากอ่ะ คิดว่ามากพอสมควร นี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับว่ามีคำแนะนำดีๆ แนะนำมาให้ว่า ควรจะ กินอาหารยังไงแล้วก็มีวิธีเล่นยังไงมีแบบพี่ๆ FC จากทางไกลแล้วก็หลายๆที่นะคะส่งคอมเมนต์เข้ามาก็เราจะ นำคำแนะนำดีๆนี้นะคะมาปฏิบัติแล้วก็เลี้ยงมะลินะคะ แต่ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่บอกว่า เป็นพิทบูลที่ดูแล้วไม่ดุอะไรแล้วก็แบบ จริงๆมะลิไม่ดุนะเฮียกี้จริงๆก็ไม่ดุนะแต่เฮียกี้เขาจะแบบว่ามีเห่าไง เดี๋ยวว่าเราอ่ะจะ ไปเยี่ยมเฮียกี้กันเร็วๆนี้ด้วยค่ะเพราะว่าเฮียกี้อยู่โรงเรียน ก็ช่วงนี้ฝนตกก็เลยยังไม่ได้ไปเยี่ยมเฮียกี้เดี๋ยวรอฝนซาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้กลับมารวมตัวเป็นพิทบูลหมูอ้วนครอบครัวของเราก็จะครบหน้าแล้วเนาะดีเนาะ ดูสิ ดูสิเพลินเลยอ่ะเดี๋ยวนี้มะลิตัวโตค่ะตัวใหญ่มากน้ำหนักก็ตอนนี้ก็35แล้วก็อยากให้ใหญ่แค่นี้พอเพราะไม่อยากให้ใหญ่เท่าเฮียกี้ แต่มะลิใหญ่เท่าเฮียกี้ไม่ได้เพราะว่ามะลิไม่ใช่แบนด็อก มะลิเป็นพิทบูลพิทบูลอะไรไม่รู้ พิทบูลอะไรไม่รู้ แต่ก็ขอบคุณมากนะคะที่รักมะลิแล้วก็เฮียกี้แล้วก็รักพิทบูลหมูอ้วนของเราฝากติดตามช่องของเราไปเรื่อยๆด้วยนะคะ โอ้ยตกลงเป็นใครกันแน่วะเนี่ยฮะไป ไปเร็ว